เมื่อคืน ผมเข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังหนึ่งแถวชานเมืองครับ ที่นั่นเขาว่ากันว่า มีคนตายอย่างทรมานเมื่อนานมาแล้ว ผมก็ไม่เชื่อหรอกนะ จนกระทั่ง ตอนที่ผมเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ ความรู้สึกมันก็แปลกๆ อากาศเย็นเยือกทั้งๆที่ข้างนอกร้อนมาก ผมได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบแว่วๆมาจากข้างหลัง ออกไป ผมขนลุกซู่เลยครับ ผมพยายามตั้งสติ เดินสำรวจต่อ ไปจนถึงชั้นสอง ตรงหน้าห้องนอนเก่า ผมได้ยินเสียงเปียโนดังแว่วมาเบาๆ แต่พอผมเปิดประตูเข้าไป กลับไม่มีอะไรเลย ใครน่ะ มีใครอยู่ไหม ผมตะโกนถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่ความเงียบที่น่าอึดอัด ทันใดนั้น เสียงเปียโนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจนมาก เหมือนมีคนกำลังเล่นเพลงเศร้า ผมรีบวิ่งออกจากบ้านแทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้น ผมไม่กล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลยครับ และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเปียโน ผมจะนึกถึงเสียงกระซิบที่ว่า ออกไป จนถึงทุกวันนี้ ผมยังไม่รู้ว่าเสียงที่ผมได้ยินในบ้านร้างนั้นคืออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆ มันไม่ใช่เสียงของคน